สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณนั้นเป็นความรู้สึกแบบไหน มีพลังงานที่ อยากเข้าใกล้ อยากสัมผัส อยากรู้จัก แต่ว่าไม่ง่าย อยากลองอยากทดสอบ ดูมีค่าดู มีค่าในลักษณะทั้ง มีมูลค่าแล้วก็มีค่าในลักษณะทั้งแบบ กลัวว่าจะบอบช้ำกลัวว่า จะ ทำให้เสียหาย คุณทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่กล้าใส่หน้ากากไม่กล้าใส่หน้ากากเข้าหา หรืออาจจะไม่เชิงว่าไม่กล้า อาจจะมาในลักษณะที่ทำให้เขาแบบ อยากจะเป็นตัวของตัวเองอะถอดหน้ากากแล้วคุยกันมากกว่าถอดหมวกนะไม่มีอีโก้คุณทำให้เขา แม้ว่าจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้คุณอยากเอื้อมนะอยากสัมผัส อยากอยู่ใกล้ แต่ก็ไม่กล้าที่จะ ใส่หน้ากากเข้าหา เหมือนตัวของพวกเขาเอง เหมือนเป็นผู้ให้ก่อนอะให้ความจริงใจคุณก่อน มองว่าคุณคงไม่ชอบคนที่ เจ้าเล่ห์หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือพอดีเห็นนกกาออกมาเนี่ยคุณน่าจะจับได้อะถ้าโกหกคุณ เลยทำให้ผู้คน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือ ใดๆคือ ให้ใจไปก่อน มีแหวนที่เป็นเพชรล้อมรอบเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าถ้าคุณ บริสุทธิ์ผุดพองนะคะคือไม่จำเป็นว่าจะเป็นพรหมจรรย์หรือไม่พรหมจรรย์นะแต่ว่ามีพลังงานที่เป็นคนที่ไม่ได้มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะแต่มีขาวมีดำก็ให้รู้ไปเลยอย่างเงี้ย ด้านดักฉันเป็นอย่างนี้นะ อีกด้านหนึ่งที่แบบ เธอยังไม่เคยเห็นนะฉัน ให้เธอได้เห็นทั้งสองข้างทั้งสองด้านเลยเธอรับได้ไหมล่ะอะไรเงี้ยก็บางทีบางคนนะมีคนรับได้เหมือนกันนะ ดูว่าความรู้สึก ของคนรอบข้างที่มีต่อคุณนั้น เขารู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจในตัวเองนะ ไอ้ก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรให้เขารู้สึกแบบนั้นได้รู้สึกว่าเขาก็ ไม่ใช่แค่ตัวเองไม่ใช่แค่ตัวคุณที่มีค่านะแต่ว่าเวลาอยู่ใกล้คุณหรือได้พูดคุยกับคุณอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขามีค่า เหมือนคนศีลเสมอมาเจอกันเนาะ มีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดูทรงแล้วเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มาเจอกัน รู้สึกว่าไปด้วยกันได้อะคุณ คำพูดอะไรเงี้ยก่อนที่จะพูดคุยกับคุณเนี่ยมีจังหวะมีกาลเทศะมีพลังงานของ คนที่ผ่านโลกมาแล้วอ่ะ ความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี ไม่ใช่แค่วุฒิปัญญาเนาะมีปัญญาญาณด้วยมีทั้งอีกามีนกฮูกมีตัวคุณมีเซนส์มีรางสังหรณ์นะเซนส์สัมผัส น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้ได้นะว่าเฮ้ย จะมาทำขนาดแกล้งเนียนคุณก็ยังรู้อะไรเงี้ยนะ ต้องระมัดระวัง รู้สึกว่าระมัดระวัง แต่ว่าชอบไหมชอบสิชอบแล้วก็อยากจะโปรเทคด้วย ชอบแล้วก็อีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าตัวคุณเนี่ยดู มีเพชรขึ้นมา ทั้งสองด้านสองใบแกร่งแต่มีความรู้สึกว่า ความแกร่งความเด็ดเดี่ยวของคุณความสวยชาร์ปแบบเจรไนดูมุมไหนก็ดูน่ารักดูสวยดูสง่าดูแพงจังเลย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ใกล้กับคนที่มีทั้งมีปัญญา คิดก่อนพูดแล้วก็การกระทำใดๆออกมาผลลัพธ์ซึ่งมัน เป็นผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นผลงานหรือเปล่านะผลงานของตัวคุณเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า คุณใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามากนะคุณไม่ใช่แบบไม่ได้มาเล่นๆจริงๆอ่ะในงานเนี้ยนะคะหรือว่าในองค์กรเนี้ย คุณคือผู้ที่ เป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพในองค์กร รู้สึกแบบ ขอความร่วมมือขอความรู้ได้อะให้ความกระจ่างได้ด้วยนะคะเนี่ยมีศักยภาพสูงจังเลยอะ รู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงทีมเรามาแล้วอะไรเงี้ยยินดีต้อนรับ แล้วก็ ถ้าคุณอยู่ในแก๊งในองค์กรนี้มานานนั่นก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่อยู่กับที่พัฒนาตลอดพัฒนาตัวเองตลอด ไว้ใจได้สิไว้ใจได้นะคะ เป็นคนบุกคนลุยนะคะไม่กลัวนะคะ บุกได้ลุยได้ไม่ใช่คนเรียบร้อยแม้จะมีเพชรนะแม้จะสวมแหวนเพชรแต่หารู้ไหมว่าก่อนที่สวมแหวนเพชรเนี่ยฉันสวมแหวนดอกไม้มาก่อนนะคะกลับบ้านไปก็ถอดแหวนเพชรแล้วก็สวมแหวนดอกไม้อย่างนี้หรือเปล่านะจริงๆแล้วเป็นคนที่ รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์เป็นคนที่น่าไว้ใจน่าเชื่อถือ รู้ว่าช่วงไหนควรบุกช่วงไหนควรลุยช่วงไหนควรนิ่งๆนะคะบางทีการนิ่งเนี่ยมันก็มีค่ามากเลยนะเห็นไหมเพชรที่อยู่ในปากนะคะ นิ่งเสียตำลึงทอง พูดไปสองไพเบี้ย แต่ว่าการกระทำเนี่ยนำ เป็นคนที่ปฏิบัตินักปฏิบัติค่ะนักปฏิบัติ มีความยืดหยุ่นเนาะ ทีนี้ความยืดหยุ่นก็เลยทำให้ผู้คนรอบข้างน่ะ รู้สึกแบบปรับตัว ได้ง่ายกับคุณ ดูคุณเป็นคนเก่งก็จริงแต่ว่าคุณไม่ใช่คนที่เก่งแล้วจะอวดภูมินะคะ ดูมีภูมิฐานก็จริงแต่ไม่ใช่คนที่ถือตัว เข้ากับใครก็ได้ แต่ก็อ่านคนออกใช้คนเป็นนะคะเส้นสัมผัสเส้นแรงนะคะ จะมาตุกติกกับคุณเนี่ยคุณดูออกเลยว่าคนนั้นเชื่อถือไม่ค่อยได้นะไม่อยากจะฝากงานสำคัญให้คนนั้นทำเลยนะ เขาไม่น่าจะดูงานได้อะไรเงี้ย โอ้ความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณนะพอ คุณสมมติว่าเนาะคุณ เดินไปในองค์กรนั้นองค์กรนั้นนะคะองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะที่คุณอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกเนี่ยเขาเหมือนกับ มันมาในเรื่องของ ผู้ประสบภัยในด้านของ material จังเลยอะ มันคุณจะเป็นต่อนะมันเขาจะเป็นรองคุณ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่เนื้อหาสาระสำคัญใดๆนะคะนะดูคุณเป็นแบบคิงถือเหรียญนะ มีเหรียญแล้วก็ดูพวกเขารู้สึกแบบ ทำไมมีเบี้ยมีหอยน้อยจังเลยทุกคุณดูแบบมีเบี้ยเม็ดใหญ่มากเลยแต่ว่าคุณไม่ได้หมายมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจในด้านนั้นแต่พวกเขารู้สึกไง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่าทั้ง material ทั้งรูปร่างหน้าตาบุคลิกการศึกษาใดๆประสบการณ์ก็ได้อย่างเงี้ย การวางตัวดูแพงจังเลยนะ เห็นไหมตัวคุณไม่ได้โฟกัสในด้านนั้น ตัวคุณโฟกัสในเรื่องของ น่าจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลามากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องของ material เวลาคุณน่าจะเป็นคนตรงเวลา น่าจะคนที่คำไหนคำนั้น น่าจะคนที่ ทานข้าวตรงเวลาทำงานเข้าออกตรงเวลา รักษาเวลา แล้วก็ทุกวินาทีมีค่าอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบ strict อะไรเกินไปนะ ต้องแบบเป๊ะนะบ่ายโมงตรงเป๊ะนะ.00เป๊ะคงไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ก็น่าจะมี routine นะเป็นคนที่มีวินัยนะคะ มีวินัยในตัวเองอันนั้นน่าจะให้ความสำคัญซะมากกว่า เขารู้สึกว่าถ้ามีคุณ ทำงานกับคุณเนี่ยพวกเขาก็ต้องตรงเวลา พวกเขาก็ต้องมีวินัยนะคะให้เกียรติเคารพกัน เพราะว่าอะไร คือถ้าเกิดว่าตุกติกกับคุณหรือว่าเล่นแร่แปรธาตุกับคุณอ่ะ คุณรู้ทัน แล้วคุณก็น่าจะมีมุมหรือโหมดอะไรบางอย่างที่เราจะเอาคืน แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบมีบทเรียนแล้วก็ไม่ทำแบบนั้นอีกนั่นแหละนะ ความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณ เมจิกนะ ดอกบัว แมงปอ เคารพนับถือ อย่างเหลือเชื่อ อย่างไม่เคยมีมาก่อน สบายใจ เหมือนอยู่ใกล้ๆกับอะไรที่สงบเบาสบาย แต่ว่ามีความขลัง จังเลย สบายแต่หนักแน่น เข้มข้น พลังงาน ขลัง พลังงานเชื่อถือได้ พลังงานที่น่าศรัทธา พลังงานที่มีคุณค่าไม่ใช่แบบจะเล่นด้วย ไม่ใช่พลังงานที่แบบเล่นๆนะคะคุณเป็นพลังงานเข้มข้นของความจริงจังจริงใจ ก็สบายสบายอยู่ แต่ว่าก็ขอให้รู้หน้าที่เหมือนพลังงานที่พวกเขาต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง ทุกอย่างจะโอเคนะฮะ ขอถามไพ่ทาโร่นะ ความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อคุณ Devil อัศวิน เอามาหมดเลยอะเนี่ย ก็ Devil ออกมา มีความต้องการอยากเข้าใกล้ อยากเข้าหา มีอะไรให้ช่วยไหม บางทีแบบแค่แบบนิดหน่อยๆก็รีบวิ่งมานะ กลัวคุณ ไม่มี คนช่วยนะ ช่วยหยิบจับช่วยนู่นนี่นั่น แต่บางทีอาจจะ เข้ามาเพื่อเอาน้ำใจมา แต่ว่าแอบแฝงพลังงานอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ อยากจะรู้จักเนี่ย มันเป็นอัศวินดาบออกมาเนี่ย คือแบบพรวดพราดเข้ามาเลยนะ <laughs> อยากรู้อยากเห็นอยากรู้จักคุณนะ รู้สึก อยากช่วยแล้วก็แกล้งมาขอความช่วยเหลือก็มีนะบางทีอ่ะจริงๆไม่มีอะไรอ่ะแค่อยากเข้าใกล้แค่นั้นเองนะคะเดวิลออกมาเสน่ห์แรงจังเลยเห็นไหมประสบความสำเร็จ มีคุณแล้วผู้คนรอบข้างมองเห็นเลยมองเห็นแสงใหญ่ๆที่ปลายอุโมงค์เลยนะคะสาดส่องมาอย่างไกลเลย พวกเรา ยังไงก็ผ่านนะงานนี้ได้ ต้องได้ฉลองอะนะเตรียมถ้วยไว้เลยนะ พวกเราต้องวินแน่ๆงานนี้ก็ขอรู้สึกโอ้มีความสุขจังเลยเหมือน มีแบบสมาชิกในครอบครัวมันรู้จักกันมานานนะคะเหมือนเข้าใจเหมือนคนในครอบครัวกลุ่มเดียวกันทีมงานเดียวกันรู้สึกมีความสุขสิ รู้สึก หาที่ใดเปรียบเสมือนแบบนี้ไม่มีอีกแล้วณนาทีนี้นะคะ ขนาดว่ามีสิ่งกดดันหรือว่ายากหนักแค่ไหนพวกเราก็อยู่ได้ทนได้ไม่เป็นไรขอให้แบบมีคุณตรงนี้รู้สึกว่ายังไงก็รอดนะคะ เหมือนกับพวกเราจะฝ่าไปด้วยกันนะมีสุขร่วมสุขนะ มีทุกข์ร่วมมีทุกข์ร่วมมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะอดทนไปด้วยกันให้ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะแล้วก็จะ มีอะไรนิดหน่อยๆจะไม่ทะเลาะกันจะมีแต่ความสามัคคีนะคะเพราะว่าคุณคือ The Empress ในณที่แห่งนี้คุณคือ The Empress คุณจะไม่ได้ยินแบบเสียงทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆเลยนะคะเพราะว่า องค์กรนี้หรือสถานที่แห่งนี้เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยมีใครที่เข้ามาแล้วทำให้พื้นที่ตรงนี้มีความขลังนะมีเมจิกมีมนต์มีความสดชื่นมีความสว่างสะอาดสงบอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยมีก็ได้พอมีคุณลงมาแล้วเหมือนมี โอ้โหคุณเหมือนอยู่ท่ามกลางน้ำตกอะเย็นเบาสบายนะคะไหลลื่นสงบร่มเย็นจังเลยนะคะใครที่อยากจะทะเลาะกันก็วางละไม่เอาอะไรที่แบบมันหนักก็เดี๋ยวอดทนไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะอะไรเงี้ย แล้วมันจะดีมากเลยถ้าคุณจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานอะไรเงี้ยดูสิพวกเราต้องสำเร็จแน่ๆค่ะถ้ามีคุณอะไรเงี้ยแรงดึงดูดอยากให้แล้วก็ทำให้พวกเขาอยาก มีความ active อะนะคะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ